กงเขา จนรวยจนดังจนมีชื่อเสียงจนน่าเชื่อถือแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าความรวยนั้นมันอยู่บนความยากลำบากอยู่บนความฉิบหายของชีวิตผู้อื่น จุดจบมันจะ ไม่ค่อยดีหรอกค่ะ คลิปนี้ Sai จะมาเล่าให้ฟังเรื่องราวของคนที่เป็นต้นกำเนิด Ponzi Scheme หรือที่คนไทยเรียกกันง่ายๆว่าแชร์ลูกโซ่ กลลวงคนโลภที่ทำให้เหยื่อหมดเนื้อประดาตัวมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนทั้งที่กลอันเนี้ยเก่าอายุนับร้อยปีแล้วก็ตาม Charles Ponzi คือต้นกำเนิดของ Ponzi Scheme หรือว่าแชร์ลูกโซ่นะคะ ที่ครั้งหนึ่งเขาเคยทำให้โลกอึ้งไปเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนเคยคิดนะคะว่าพอนซีเนี่ยคืออัจฉริยะทางการเงิน เป็นหนึ่งในนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในสหรัฐอเมริกา เคยมีคนแบบต่อคิวยาวเหยียดเลยนะคะ เพื่อที่จะขอให้พอนซีเนี่ยช่วยรับเงินของพวกเขาไปหน่อย เอาเงินของพวกเขาไปลงทุนหน่อยสิ คิดดูแต่ทั้งหมดที่พอนซีสร้างขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นความร่ำรวยชื่อเสียงหรือความน่าเชื่อถือใดๆก็ตามเนี่ย เขาสร้างขึ้นมาแบบด้วยการโกหกค่ะ ตั้งแต่0ถึง100เลยนะคะ คือเขาปั้นธุรกิจมาหลอกคนอื่นจากธุรกิจที่กลวงโบทำเงินไม่ได้อะซึ่งนั่นได้ทำลายชีวิตของเหยื่อที่หลงเชื่อนะคะ ไปแบบนับหมื่นคนเลย